จังหวะเตะมุมอ้าวลูกนี้โอ้โห แป้ตัดกลับมาเข้าประตูไปเลยครับ ได้ประตูไล่มาครับ1-2ครับการท่าเรือ
โอ้โหในช่วงท้ายเกมแบบนี้ครับการท่าเรือ เอาจนได้
เปิดเข้าไปติดทางเคลิตเอาแล้วก็เข้าทางซัดลูกนี้เรียบร้อยครับมาแล้วครับยิงทีมเก่าจนได้ครับนูรุศรียานเกมไล่มาเป็น1-2ครับ
ครับนี่เป็นประตูแรก
เก็บด้านข้างเอาแล้วครับเก็บตกตรงนี้ได้ อดิศักดิ์หักเอาแล้วครับโรลเลอร์ดึงเข้าซ้ายซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหมาจนได้ครับตีเสมอ10 คนของการท่าเรือไล่มาเป็น 2-2 แล้วครับ
ลูกนี้ประจำทีมมาแล้วปกรณ์เปิดยัดเข้ามาอ้าว 1-2 ครับเอาแล้วครับไล่มาครับดาบินโลเชล่าโอ้โห2ตัวสำรองครับปกรณ์เปิดมาดาบินโลเชล่าโฉบมาเสาแรกแล้วดิดเข้าไป รอนครับวิลเลียม เปลี่ยนออกไปทางด้านขวาปกรณ์เอาลงได้สวยปกรณ์เปิดเลียดเข้ามาแล้วยิงโอ้โห 2-2 ครับธีรศักดิ์เผยพิมาย โอ้โห นาทีที่ 65 แค่นาทีเดียวครับกลายเป็น2ประตูเลยครับของการท่าเรือธีรศักดิ์ลากมาธีรศักดิ์มองหาเพื่อนเปิดเข้ามาลูกนี้เลยมาถึงปกรณ์คืนกลับมาบดินทร์ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหแซงนำแล้วครับท่าเรือ 3-2 นาทีที่ 79 บดินทร์ผาลา
เฉยเลยเลยครับโอ้โหมาแล้วมาเรื่อย
เซคิโอซัวเรสซัดลูกนี้นิ่มๆเข้าไปครับการท่าเรือ FC นะครับตามราชบุรีมิตรผลมาเป็น1-2ครับจากเซคิโอซัวเรส ทูตอ้อมหลังไปครับธนสิทธิ์ตักมานูรูนเปลี่ยนทางลูกนี้เอาแล้วครับไล่ขึ้นมาเป็น2-3อ้าวมีสัญญาณนกหวีด
โอ้เนี่ยครับแล้วเส้นสีเหลืองขึ้นมาอย่างนี้น่าจะไม่ล้ำนะครับ ไม่
ก่อนบอลทางซ้ายครับสตูเบิลเปิดไปลูกนี้ก็เอ้าแล้วลูกนี้ยิงเข้าไปเลยครับโอ้โห จังหวะชาร์จของดาบิดโลเชล่าครับ
ยังไม่ยิงครับระยะมันไกลไป ไหลมาให้กับปกรณ์ เปิดเรียกเข้าไปเอาลุยโอ้โหเข้าประตูแล้วครับโอ้โหจังหวะของยุทธพงศ์ศรีนครสกัดพลาดแล้วก็ทางกิตต่อครับออกบอลมาทางด้านขวาย้ำไปที่ปกรณ์ใหม่ เปิดเลียดเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยครับ 2-0 ครับเซโจโซเลส
ก็โหมบุกอยู่นานนะครับตั้งแต่เปิดครึ่งหลังมาครับการท่าเรือครับ ดูครับประกรณ์ เล็งแล้วเปิดเรียกมาเรียกว่าแม่
ปกรณ์บ้างเปิดขึ้นหน้ามาให้กับธีรศักดิ์เผยพิมายเจอกับยุทธพงศ์เข้าไปเหลี่ยมมาเปิดเข้าไปนูรุน เป็น3-0นะครับโอ้โหทำจนได้
มาธนสิทธิ์ได้สวยเลยครับตัดเข้าในแล้วครับ ไม่ยิงเองยอดกลับมาแล้วเป็นซัวเรสพักอกเข้าไปก็ได้หรือไม่ครับเดี๋ยวต้องดูจังหวะ